สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Wan Arthit Channel ครับทุกคน วันนี้ครับทุกคนผมจะพาทุกคนมาดูตัวไม้ที่เราเพิ่งได้มาน่าจะประมาณ น่าจะ สองสาม เดือนนะครับ สองสาม เดือน ตัวนี้ได้มา เออมันน่าจะมากกว่านั้นนะจำไม่ได้ละ ไอตัวนี้คืออ่าฟิโลเดนดรอนไวโอลินนะครับตัวไวโอลินตัวนี้ เป็นไวโอลินด่างนะครับ นี่ทุกคนผมจะให้ดูหน้าตาทำไมถึงเรียกว่าไวโอลินนะครับ ดูลักษณะของใบครับมันจะรูปร่างคล้ายๆกับไวโอลิน อ่าตัวนี้ก็เลยเรียกชื่อว่าไวโอลินครับ ตัวนี้ไวโอลินด่างเราได้มาเท่าไหร่นะ อืมจำไม่ได้เนาะ เหมือน เหมือนลืมแล้วอะว่าได้มาราคาเท่าไหร่ แต่ก็เป็นต้นต้นที่เรามีเพียงต้นเดียวนะครับเราเพิ่งมีแค่ต้นเดียวอันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูว่าถ้าเรามี ไวโอลินด่าง หนึ่งต้นแบบนี้แล้วเราอยากจะได้เพิ่มจำนวนให้เป็นหลายๆต้นนะครับเราจะทำยังไงนะครับ ตัวตระกูลพิโลนะครับพิโลไวโอลินตัวนี้ ก็จะคล้ายๆกับตัวอื่นนะครับที่เป็นไม้ประเภทที่เป็นไม้ไม้เลื้อยนะครับ ไม้เลื้อยที่ต้องอิงอาศัยนะครับตัวนี้จะเป็นการ ขยายพันธุ์ แบบ ยกยอดนะครับแบบยกยอดคือการชำนะครับทุกคน คือยก ยอดออกมาแล้วก็ตัด เพื่อที่จะชำกับกระถางใหม่ อันนี้ผมเดี๋ยว ผมมีไม้ค้ำอยู่เดี๋ยวผมจะตัดออกก่อน โอ้กรรไกรไม่คม เดี๋ยวคัตเตอร์มาครับ อืมอันนี้คือผมจะให้ดูลำต้นด้านหลังนะครับ นี่คือลักษณะลำต้นนะครับลำต้นก็จะมีรากอากาศ รากอากาศออกมานะทุกคน รากอากาศตัวนี้ก็ จะ ยาวลงไปแล้วก็ลงไปในที่กระถางนะ แต่รากค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับพวกมอนสเตล่าพวกอะไรเงี้ยรากจะน้อยกว่าเยอะเลย เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูนะครับรากอากาศเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ลงไปหาอาหารนะ เห็นไหมชุดข้างล่างเนี่ยรากอากาศก็จะแห้งไป แต่ชุดบนเนี่ยก็จะรากอากาศยังสดอยู่ อ่ะตัวนี้ ผมมาดู ที่ติดรากอากาศสัก สองสาม เส้นนะครับถ้าผมจะตัดยกยอดเนี่ย ผมคิดว่าชุดบนสุดเนี่ยผมจะตัดเอ่อให้ เหลือสามใบนะ สามใบเนี่ย ชุดยอดนะครับสามใบติดรากอากาศ สามสี่ เส้นนะครับ สามสี่ เส้น อืม ก็น่าจะเหมาะนะครับ อ่ะ มาลุยกันเลยทุกคน อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้นะครับ มี มีคัตเตอร์ มีมีดคัตเตอร์นะครับ แล้วก็มีวัสดุปลูก วัสดุปลูกที่ผมใช้วันนี้เป็นวัสดุปลูกที่มีอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ระหว่าง อ่า เพอร์ไลท์กับ ขุยมะพร้าว ชุ่มน้ำนะครับ มีสองอย่างแค่นี้เอง อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเลย แล้วก็กระถางที่ผมเตรียมไว้ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องมาดูว่าเราจะตัดตรงไหน เมื่อกี้ผมกะว่าผมจะตัดยอดสามใบนี้ เป็นยอดที่จะเอาไปชำเป็นกระถางที่หนึ่งนะครับ ผมก็มาดูที่โคน ที่โคนเนี่ย ถ้าผมตัดสามใบ สามใบบนนะ ผมต้องตัดตำแหน่งนี้ ซึ่งผมจะได้ติดรากอากาศมาสี่เส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เส้นนะครับ ซึ่งรากอากาศสี่เส้นก็ ก็เยอะแล้วที่จะทำให้มันชำแล้วก็ติดง่ายนะ ถ้าเป็นเทียบกับ ต้นไม้ตระกูลพิโลอื่นๆนะครับ ผมก็จะใช้รากอากาศประมาณเส้นถึงสองเส้น ก็ ก็น่าจะติดง่ายแล้ว ตัวนี้สามใบบนจะติดรากอากาศสี่เส้น ส่วนตา ชิ้นตาที่จะงอกใหม่มันอยู่ตรงตำแหน่งไหน ตำแหน่งไหนนะครับ สังเกตว่าใบ ใบอยู่ฝั่งนู้น ชิ้นตาจะอยู่อีก อีกฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าผมจะตัด ตัดข้อนี้ ผมก็ต้องสังเกตว่าฝั่งตรงข้ามตาอยู่ตรงไหนนะครับ เห็นไหมครับทุกคน ตาฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะ อ่า ตามอยู่ล่างๆ มันก็ไม่น่าจะโดนนะ ผมก็จะตัดตำแหน่งนี้แหละ เพื่อไม่ให้โดนตาฝั่งตรงข้ามนะ เราเผื่อเราจะวางข้อชิ้นถัดไปได้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมจะลงมีดแล้ว อืม มีดที่ผมจะลงผมก็จะลงประมาณนี้ พยายามตัดให้ขาดนะครับ ภายในฉับเดียว เพื่อที่จะไม่ให้มันช้ำมาก แต่ก็ต้องระวังมือนะทุกคน ต้องตัดอย่างเบามือ ว่ามีดค่อนข้างคมมาก นี่ขาดแล้ว ผมก็จะยก ยอดออกมา ซึ่งรากอะ รากอะ มันจุ่มเข้าไปแล้ว ไม่ออกด้วย แน่นซะด้วย ต้องค่อยๆดึงครับทุกคน รากนี้เหมือนจะมี รากฝอยแล้วนะ ว่ามันค่อนข้างแน่นละ ลงลึกด้วยครับทุกคน นี่ นี่ราก นี่มีรากฝอยแล้ว ถ้าเป็น อ่า รากอากาศที่ลง ถึงกระถางแล้วก็มีรากฝอยแบบนี้นะทุกคนก็จะติดง่ายแล้วครับ ง่าย นี่เห็นไหมเราตัดมันจะมีน้ำยางออกมา อืม ตรงนี้น้ำยางมันจะออกมาเพื่อไม่ให้ รอยแผลเนี่ยมีมีเชื้อโรคเข้าไปนะ ไอ้ตรงเนี้ยที่จริงเราต้องทาปูนปูนแดงหรือปูนขาวนะครับให้แผลมันแห้ง ซึ่งถ้ามีน้ำออกมาอย่างเงี้ยน้ำยางมาเงี้ยก็ติดง่ายอยู่แหละ อ่ะผมจะวางไว้ก่อนนะครับหนึ่งยอดเห็นไหมสามใบทุกคน เนี่ยมียอดสามใบ อันนี้ได้หนึ่งกระถางเลยนะ เอาวางไว้ก่อน อ่ะมาดูชิ้นต่อไปเนี่ยคือคือตัวตัวต้นอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะ ยาวนะทุกคนมันยังสามารถตัดวางข้อได้อีก ซึ่งนี่ผมจะตัดวางข้ออีกข้อหนึ่ง ต้องต้องมีสมาธิหน่อยนะครับเพราะว่าตอนตัดเนี่ย ฝั่งตรงข้ามมันมีอีกใบหนึ่ง เฮ้ยขาดแล้ว นี่ ใบนี้สวยนะครับด่างสวยมาก แล้วก็ตาฝั่งตรงข้ามก็สวย ค่อยดึงรากออกมา อ่า นี่ก็อีกหนึ่งใบครับทุกคน มีรากฝอยแล้ว อืมหนึ่งรากอากาศ ก็ได้เป็นกระถางที่สองนะ ส่วนถัดมาก็ยังถือว่ายาวอยู่นะครับ ยาวอยู่ แต่ตัวนี้จะตัดเป็นใบคู่ทุกคนเพราะว่ารากอากาศมันเป็นรากที่แบบ แห้งแล้วอ่ะ รากที่แห้งแล้ว ถ้าผมจะตัดใบเดี่ยวมันจะได้ไหม ไม่รู้ว่าจะงอกไหมมันแห้งแล้ว เพราะว่ามันข้อมันก็ห่างกันแล้วตัวเนี้ย ชึบ นี่ ใบเล็กนะแต่ แต่รากอากาศมันแห้งแล้วนะรากอากาศมันแห้งแล้ว คือตัวเนี้ยมันก็ต้องเล็ม เล็มรากอากาศออกเพราะว่ามันมันแห้งแล้ว เดี๋ยวจะพาไปติดเชื้อรา ตัวนี้ไม่มีรากอากาศ แต่ละคิดว่าน่าจะช้ำได้อยู่เพราะตอนนี้เป็นหน้าฝนนะครับ น่าจะช้ำง่ายแต่ตัวเนี้ยข้อชิด ข้อชิด คิดว่า น่าจะตัดสองใบอ่ะ นี่ ข้อชิด สองใบ สองตา อ่ะสองใบสองตา ตัวนี้ก็รากอากาศก็แห้งแล้วเดี๋ยวเล็มออก โอเค นี่นะครับ น่าจะพอแล้วนะ อันนี้ต้นตอน่าจะพอแล้วนี่ทุกคน และนี่อีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำนะครับ คือตรงนี้ โอ้โห ปูนแดงผมแข็งกักเลยอ่ะ เนี่ย ปูนแดง ผมจะป้ายแผล ปึ๊บ พอ ให้แผลมันแห้งง่ายนะครับ นี่เหมือนกัน ตัวกิ่งที่เราตัดมานะครับ เราก็จะป้ายแผล ปึ๊บ ด้วยปูนแดงตรงนี้ แบบนี้ หัวท้าย ด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ ขั้นต่อไปนะครับทุกคน นี่เราก็จะมาผสมวัสดุปลูกนะครับ วัสดุปลูกของเราเป็นอ่าขุยมะพร้าวนะครับ กับเพอร์ไลท์ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะทุกคน ผมก็จะผสม สองส่วนเนี่ยเข้าด้วยกันเลย อืม ผสม ขุยมะพร้าวเนี่ยมันจะช่วยแบบ ทำให้อ่าวัสดุปลูกเนี่ยมันชื้นนะครับ ส่วนเพอร์ไลท์เนี่ยมันจะทำให้วัสดุปลูกนี่โปร่ง โปร่งแล้วก็ น้ำไหลผ่านไม่ให้มันชื้นจนเกินไปนะครับ รากจะได้ไม่เน่า พอแล้ว อ่า ตัวที่เราจะใส่เป็นตัวแรกนะ เป็นจะเป็น อ่า ส่วนยอดนะ ยกยอด ครับทุกคนหลังจากที่ อ่า วางวัสดุปลูกลงไปก่อนนะนะ ผมก็จะโรยตัวปุ๋ย ปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ย อ่า ปุ๋ยละลายช้านะครับ ปุ๋ยละลายช้าโรยลงไปนิดหน่อย ลงไปนิดหน่อย เพื่อล่อรากเลยนะ ครับ วางไปนิดหน่อย ปึ๊บ โรยไปเสร็จนะครับ ก็นี่เลย หยิบมา ตอนนี้ก็มาดูตรงนี้ รอยแผลเนี่ย อ่าฮะ เริ่มไม่แห้งแล้ว แห้งไวนะครับ พอใส่ปูนขาวปุ๊บ มันจะแห้งเร็ว แห้งเร็ว แล้วก็นี่เลย จัดทรงเข้าไป รากเดิมนะครับ รากเดิมก็พยายามม้วน ให้มันอยู่ในกระถาง ให้มันอยู่ในกระถาง วางตรงกึ่งกลางนะครับ กึ่งกลาง แล้วก็ใส่วัสดุปลูกที่เหลือเข้าไป กดให้แน่นประมาณหนึ่งนะทุกคน ให้แน่นประมาณหนึ่ง ให้มัน แบบ ให้มันไม่โยกอ่ะ คือที่จริงอ่ะ ตอนแรกอ่ะ มันจะโยกโยกหน่อย เราก็พยายามกดให้มัน แน่นหน่อย แต่ก็ไม่ต้องแน่นมาก ถึงขั้นแบบ รากหักหมดนะ หน่วงๆพอหน่วงๆอ่ะ ประมาณนี้ทุกคนเอ่อพอ ใส่วัสดุปลูกลงไปแล้วนะครับมันจะค่อนข้างที่จะ ใบเก้งก้างนะ ไอตัวเนี้ยก้านก้านก้านลูกโป่งนะครับผมก็จะใช้วิธีจัดโดยการใช้ก้านลูกโป่ง ก้านลูกโป่งแล้วก็ใช้เชือกฟาง มัดจัดทรงมันก่อนนะครับ เผื่อเวลาที่เราเอาจะไปอบ อบในตะกร้าอบนะครับมันจะได้แบบไม่เกะกะ เดี๋ยวติดแล้วค่อยแกะออกก็ได้พวกพวกไอตัวดาม อ่ะนี่ ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งกระถางนะครับ นี่ลักษณะตรงตำแหน่งโคนต้นก็จะเป็นแบบนี้ นะครับโคนต้นเป็นแบบนี้ ส่วนด้านหน้าหน้าใบก็จะเป็นแบบนี้สามใบ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปรดน้ำอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้วัสดุปลูกก็ยังแห้งอยู่ อ่าส่วนต้นถัดไปนะครับเป็นเป็นวางข้อทุกคนเป็นวางข้อ อ่าต้นนี้สองใบนะ สองใบเพราะว่าตัวนี้มันไม่มีรากนะครับรากเก่ามันแห้ง เราก็จะวางวัสดุปลูก ลงไป แต่ตัวนี้ต้องดามหน่อยนะครับเพราะว่ารากยึดอ่ะมันไม่มี แล้วก็ข้อตาก็ยังไม่โผล่ เนี่ยทุกคนถ้าถ้าต้นไหนที่เป็นเป็นลักษณะแบบเนี้ยไม่มีรากเลยเงี้ยมันก็จะยากหน่อยเพราะว่าถ้าเราเอา เอาเอาลำต้นเอาก้านมันอะลงลึกเกินไปอะ ตามันก็จะโผล่ขึ้นมาไม่ได้นะ เพราะว่ามันมันลึกเกินไปแต่ถ้าเอาตื้นเกินไปอะมันก็จะลอย พอลอยปุ๊บ พอลอยปุ๊บมันก็จะแห้งนะทุกคนมันแห้ง พอแห้งมันก็จะ ตายนะครับตุยตุริเย่ นี่ไอ้ตรงวัสดุปลูกที่อยู่ตำแหน่งที่มันจะแตกตาใหม่อ่ะก็ให้วางแบบบางๆนะทุกคนบางๆนี่บางๆแบบนี้ เนี่ยผมจะวางไม่แน่นนะครับบางๆเพื่อให้ให้เขาสามารถแตกแตกตาใหม่ขึ้นมาได้นะ แต่ตรงตำแหน่งอื่นอ่ะก็กดให้แน่นเพื่อให้มันโค้งเกินไป ตรงในตำแหน่งตาเนี่ยก็พยายามคุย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 เว้นเว้นให้หน่อย เว้นเว้นให้หน่อยให้มันแตกตาขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็อีกหนึ่งต้น นี่เขาจะม้วนม้วนรากอยู่ข้างในกระถาง พอม้วนรากปุ๊บมันก็จะแน่นกว่า ไอตัวที่ไม่มีรากเลย เราก็จะม้วนรากเข้าไป พยายามกดรากให้มันลงข้างล่างนะ ให้มันเด้งขึ้นมา นี่ผมก็จะ ดามไว้เหมือนกันเพื่อไม่ให้มันขยับนะ ระหว่างที่สร้างรากใหม่กับแตกตาขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ควรขยับถ้าขยับมันก็จะ ขึ้นมาลำบากหน่อย เรียบร้อย อีกหนึ่งใบนะครับ ใบสุดท้ายใบนี้ไม่มีไม่มีรากเหมือนกัน ใบสุดท้ายไม่มีราก เสร็จแล้วนะครับทุกคน สำหรับการตัด ขยายพันธุ์พิโลเดนดอนไวโอลินนะครับไวโอลินด่าง เราก็จะขยายได้ทั้งหมดสี่กระถางนะครับ จากกระถางเดิมที่เป็นกระถางแม่นะครับตัวนี้เป็นกระถางแม่ เราตัดไปแล้วเหลืออยู่สี่ใบเป็นใบหลัก กับใบย่อยอีกสามใบนะครับตัวนี้ก็จะ เลี้ยงให้แตกขึ้นมาเป็นยอดใหม่นะนี้ใบกระถางแม่ก็จะแตกขึ้นมาเป็นยอดใหม่ส่วนที่เราตัดขยายมาเพิ่มเนี่ยได้อีกสามกระถางนะครับเป็นยอดหนึ่งกระถาง แล้วก็เป็นใบวางข้ออีกสามกระถางนะครับ ก็หลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไปรดน้ำนะครับรดน้ำให้ชุ่มแล้วก็จะไปอบในตะกร้านะทุกคนไปอบในตะกร้าเพื่อควบคุมความชื้นนะครับผ่านไปสักเดือนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะแตกราก ขยายออกมาได้เยอะแค่ไหนนะครับรากตัวที่จะงอกออกมาตามตา ครับยังไงก็ทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปของเรานะครับก็ยัง ต้องฝากให้ทุกคนเนี่ยช่วยสนับสนุนกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับยังไงวันนี้ Wan_Arthit Channel ก็ขอลาทุกคนตรงนี้ครับสวัสดีครับ